ฟังดูครับทุกวิเกียรติลองฟังดูครับ ตาดูหูฟังครับทุกวิเกียรติ
โอ้นั่นโอ้โห
โอ้โห
นั่นไอ้ตัดแขกผวา
ของหลุดเลย ของเข้าตัวแล้ว ของเข้าตัวพี่ละ
โอ้โห กูไม่ใช่น้องมึงอ่ะกูตีได้ไหม
ใครก็ได้
มากูเอง
ก้มหัวหน่ง ไปไหนอะ
ขวดนะสิ
ไม่ต้องตกใจนี่ไม่ดังแต่เลือด
คนเขามีขันห้าเขารับขันห้ามารู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
มีของเนี่ย
จริงป่ะ
ไม่อยากถอดเสื้อเอ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์
รับขันห้ามาแล้วเหรอ
อย่าโชว์อย่าโชว์
อุ้ย
เดี๋ยวขันห้าพ่อมีหมาติดเป้งด้วยนะ อีเหี้ย บ้านพ่อมึงสักหมาติดเป้ง
รู้สรรพคุณหรือยัง
เดี๋ยวขอโทษพระอยู่ในคอมึงนี่พระชนกันที่หายไปบวกหมดแล้วเนี่ย
นี่เมื่อวานไปนั่งแดกเหล้าโต้รุ่ง
เป็นไง
ไปคุยสิโอ้ยองค์นี้นี่โดนระเบิดไม่เข้าองค์นี้โดนยิงไม่เข้าจิโกมันไส้พักเดียวยิงกันโป้งโป้งโป้งไอสัตว์นี่วิ่งตัวปิวเลยหนูเรียกอ้าวไอ้นงวิ่งไปไหนพระเต็มคอมันบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
โธ่เชื่อได้สักองค์เหรอ
ยังไม่ไว้ใจ
โอ้โหดูทีเดียว
นี่รู้สรรพคุณยังนี่สองตัวนี้รู้สรรพคุณยัง
นี่ไม่รู้จะเป็นไง
มีด ปืนระเบิดเคยกลัวที่ไหนไอ้สองตัวเนี่ย
แล้วกลัวอะไร
กลัวน้ำร้อน
ไอ้เหี้ยหมาบ้านี่หว่าเนี่ย
หันลาดแล้วหลุดเลย
ข้างหลังโชว์ข้างหลัง
ข้างหลัง
แหมสุดยอดไหม
โอ้ยเหี้ย
หนูนี่โดนฟันนี่โอ้โห
นี่โดนฟัน
นี่อันนี้โดนฟันใช่ไหม
นี่โดน
นี่โดนส้นตีนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย รอยเบลอ
โดนส้นตีนบูเลงนองด้วย
โอ้ย
โอ้โห
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
นี่อีนางพันธุรัตน์มั้งอีนมยาน
นี่รูปจำลองแม่
อ๋อนี่แม่มึงเหรอเนี่ย
เฮ้ยนมยังหัวนมยังมีอยู่แม่มึงอะนะ
นมตั้ง
ดอกนมบอดด้วย โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
มังกรคาบไข่
โอ้ยมังกรแค่นี้มาคุยโถแม่งมึงเจอของน้ากูนี่
นี่
แมวขึ้นทางด่วนเว้ย
เสือ
เสือ
หน้าเหมือนแมว
นี่นะเสือนะปกติเสือ11ตัวนะอยู่ในโหลเดียวกันไอ้เหี้ยนี่ออกมาตัว เอามาอยู่ที่ตัวมันเนี่ยหายไปตัวหายไป10ตัว
ก็เหลือ10ตัว
ที่มันตัวเหลือ10ตัวมึงคิดดูก็แดกไม่ได้เมาชิบหายไปปวกหมด
ท่านผู้มีเกียรติครับเห็นเขาสักเต็มตัวแบบนี้ท่านผู้มีเกียรติ
มันจะเหนียว
ไปตบอีกแล้ว
มันจะเหนียว
เดี๋ยวก็จุกอีกเลย
เหนียวถ้าเป็นเหนียว
มึงห้ามหน่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวหัวหน้าจุก
ตบ
ออกไปดิออกไปสัตว์กูจะตด
อ้าว ตดยังบอกอีกนะน่ะ
ว่าเราเหม็น
มึงอะปากเหม็น
หัวของเขาครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย
ดูนี่ไปตามไปดูมาเจาะถึงบ้านเลยอ่ะ
กูอยากเห็น
ตามไปดูของหมอทรงฮะวันอาทิตย์นี้ติดตามดูกันให้ได้มนุษย์พิสดารครับทุกผู้เกียรติบางทีบางท่านเอะใจเอ๊ะมันพิสดารยังไงก็เห็นสักแค่นี้ธรรมดาแค่โกนหัวธรรมดาก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าหัวของเขานี่เอาอะไรไปสัมผัสก็แล้วแต่สามารถออกมาเป็นเสียงกลองได้ บางทีบางท่านอาจจะยังไม่เชื่อผมจะสาธิตให้ท่านดูกันตรงนี้เลยว่าเขาทำได้ยังไงครับเสด็จเมียปลาจอยกันเนี่ยกระโดดทมทมจอยกันเนี่ยกระโดดทมทมวันศุกร์วันเสาร์อย่าจอยโรงแรมเต็มข้าจะจอยไปจอยแต่ทุนทางด่วนแต่ระวังไอ้พวกไข่อ้อยการซุ่มหัวจน
มันบอกวันศุกร์วันเสาร์อย่าเข้าโรงแรม โรงแรมเต็มไม่ต้องปี้กันไอ้ปี้กันในรถ
ฟังดูครับทุกวิเกียรติลองฟังดูครับ ตาดูหูฟังครับทุกวิเกียรติ
โอ้นั่นโอ้โห
โอ้โห
นั่นไอ้ตัดแขกผวา
ของหลุดเลย ของเข้าตัวแล้ว ของเข้าตัวพี่ละ
โอ้โห โอ้นั่นลุกไม่ขึ้น
โอ้
ผิดทาง
ไอ้ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
โอ้ยงงเลย
ก้มนิดนึงฮะ เสียงที่ท่านได้ยินเมื่อกี้ครับเป็นเสียงประหลาดครับทุกวิเกียรติบางทีบางท่านนะถ้าหายใจปั๊บนี่จะไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เลยสามารถทำเป็นจังหวะอะไรก็ได้ครับทุกวิเกียรติ
ไม่จริงอ่ะมึงอ่ะโม้แม่งกูตีได้มากูไม่ใช่น้องมึงอ่ะกูตีได้มา
ใครก็ได้
อ่ะมากูเอง
ก้มหัวหน่อง ไปไหนอะ
ขวดนะดิไม่ต้องตกใจนี่ไม่ดังแต่เลือด
ไปสักเสียเยอะแล้วแม่งไม่มีอนาคตไปสักเสียเยอะมึงดูของกู แล้วเห็นกันจะจะ
อุ้ยวันนี้แกเอาลูกน้องคนนั้นมาด้วยเหรอ
อัดเธอ
โอ้ยลูกน้องเขานี่เห็นกับตา
สักแค่หน้าอกนิดเดียว
นี่มึงสักนิดเดียว
ว่าของมึงอะทำมาตกใจนั่ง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 
สุดยอดกว่านี้
ฮะ ไปไหน
นั่งนั่ง
โอ้ดีแล้วจับมาเล่นมั่งโอ้นี่เขาเล่นได้เหรอ
นั่งนั่ง อัดเธอ
มีหน้าซุ่มอยู่ตั้งนานแหม
แล้ว
ครับ
อ่ะอยากแสกตรงไหนแสก
ไม่ตัดมาแล้วนะเนี่ย
แสกผมอยากแสกตรงไหน
แสกกลางไปเลย
อยากแสกกลาง
โอ้โหใส่เยลด้วย
อุ้ย นะหัวหน้าน้ำยายกระเด็นน่ะ
เยล
อุ้ยหัวหน้าดูเด้อุ้ยเป็นสิวด้วยดูดิโอ้โหนี่เต็มไปหมดเลย
ยังวัยรุ่น
แม่งเอ้ยสิวดีๆนี่สิวนี่ก็คนดีๆมันก็ไม่ไปกินเนี่ย
สิว
อ้าว
ไอ้มี่นี่ก็จะแดกปากลูกน้องอยู่เรื่อยนะเนี่ยเป็นยังไงว่ามึงนี่สอนไม่จำ
กินหัว จะโชว์อะไรพี่เป็ดจะโชว์อะไร
อ่ะมึงดู
เหนือไก่โล้นหรือเปล่า
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ตาดูมองอย่ากระพริบตา มองจะจะ
ใส่
ผมจะทำให้หน้าอสุจิกลายเป็นสองซี่
เดี๋ยว
ตาอยู่ด้านซ้ายข้างด้านขวาข้างจะแบะตรงกลางไหล
ไม่ใช่ โอ้ยกูไม่ใช่เดอะแบกไอ้หรอกตาย
แล้วกูบอกมึงไม่ตายไงวะ
นั่นหลาน
ให้เขาฟันเถอะตายแต่ดัง
เฮ้ยมันดังยังไงวะเนี่ย
ตายไปก็ดังไม่เห็นเหรอ
มียศไหม
มี
เหรอ
ผีดอก
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย